สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lloyd Style นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดต Champion Tier List พร้อมกับสรุปเมตาของ LL Wild Rift ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ทุกคนครับ นี่แว่นตา Ophtus แว่นตาสำหรับเกมเมอร์ กรอบแว่นเบาบางเท่ากับกระดาษ A4 นี่ฮะ กระดาษ A4 บางยังไง กรอบแว่น Ophtus บางแบบนั้นเลยฮะ เลนส์แว่นสามารถตัดเป็นเลนส์สายตาได้คิดราคาตามจริงที่สำคัญคือใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น เพราะว่าเป็นเลนส์ที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ตามนี้ครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปเลยก็ได้นะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมบอกว่ามาจาก Lloyd Style โดยการใช้โค้ด LLOYD เพื่อรับส่วนลด 100 บาทจากทางร้านด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยขอบอกว่าในตอนนี้นะครับ Riot พยายามเพิ่มแชมเปี้ยนเข้ามามากขึ้น เพื่อไม่ให้เกมเนี่ยมันจำเจน่าเบื่อจนเกินไปสำหรับแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดก็จะเป็นไรเวนและไอรีเลียที่ถ้าใครเคยเล่น LL บน PC มาก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรโหดโหดผิดมนุษย์มนาโหดจนทีโม่เนี่ยต้องมองหน้าเลย เพราะว่าหลังจากที่มี 2 ตัวนี้เข้ามาอยู่ในเกม meta เกมถึงกับสั่นสะเทือนเลยแหละครับเพราะว่าตัวที่ไม่มี skill หนีเนี่ยหนีเขายากมากครับผมใน patch นี้แถมยังมีตัวทีเด็ดอย่างรีเน็กตันพี่เคของเราตอนแรกเนี่ยเป็นลูกจระเข้น้อย ตอนนี้ก็เพิ่งโดน buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ solo lane ตอนนี้ดุเดือดสุดๆในบรรดาทุกเลนเลย เรียกได้ว่าเป็น patch แห่ง fighter เลยแหละครับนอกจากนี้ไฮไลท์ในส่วนของการ buff nerf แชมเปี้ยนที่ส่งผลต่อ tier list ในคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ ในตอนนี้นะครับก็จะมีการ buff แชมเปี้ยนหลายตัวที่อ่อนเกินไปใน patch ก่อนๆแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นแชมเปี้ยนสำคัญของ patch นี้เลย อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วนั่นก็คือราคานั่นเอง ตัวนี้จริงๆแล้ว skill มันดีมากเลยนะครับแต่ patch ก่อนๆเนี่ย stat มันค่อนข้างจะอ่อนเกินไป แต่ตอนนี้ถูก buff แล้วถูก buff ต้านทานเวทมาทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลับมาพอสมควรเลยแหละ ส่วนเจ้าจระเข้รีเนกตันถูก buff มาเยอะมาก อาจจะเนื่องจากที่ตอนแรกที่เขาเข้ามานะครับเขาอ่อนมากครับ อ่อนจนแบบทุกคนต้องตกใจชาว PC ถึงกับขึ้นเลยว่านี่คือรีเนกตันราชาแห่ง solo lane จริงเหรอ ขณะที่จนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำรีวิว 5 นาทีเลยนะครับ คือเวลาที่แชมเปี้ยนเข้ามาแล้วอ่อนจนน่าตกใจเนี่ยแล้วผมมารีวิว ผมก็จะกลัวคนดูมาดูคลิปแล้วก็ตกใจจนไม่กล้าเล่นนะฮะ <laughs> มาต่อกันที่ข้อ 2 กันบ้างนะครับ แน่นอนว่ามีแชมเปี้ยนถูก buff แล้วก็ต้องมีถูก nerf ครับ หรือว่าพวกตัวที่ทำให้อ่อนลงนะครับ ได้แก่อาคาริ กากัส กาเรน ไดอาน่า แดเรียสนะครับ พวกนี้ก็โดน nerf ไปอย่างหนักเลยนะครับใน patch นี้ เอาละหลังจากที่คุยเรื่อง meta มาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราไปเข้า tier list กันเลยดีกว่านะครับผม เริ่มกันที่ Tier B ผมขอแก้การเรียงลำดับหน่อยนะครับ เนื่องจากมีคนดูทักเข้ามาว่าปกติ tier ที่ดีที่สุดควรจะอยู่ท้ายๆคลิปเพื่อความเร้าใจ ผมก็นึกขึ้นได้ว่า เอ้ย จริงด้วยว่ะทำไมเราไม่เอาไว้หลังๆวะ ก็ขอแก้ไขจากคลิปนี้เลยนะครับ Tier B จะเป็นแชมเปี้ยนที่อยู่ในระดับที่เล่นได้ หรือว่าบางตัวอาจจะเก่งในบางสถานการณ์ top lane มอร์ไฟเรนกาก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่นะ ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับ jungle อามูแรมมัสซินชาวอุ้ยซินชาวนี่เพิ่งถูก buff มาให้แทงไกลขึ้นนะครับ แต่ว่าแทงไปแล้วน่าจะตายเองเพราะว่า stat มันไม่ได้ buff ขึ้นด้วยนะครับ stat ของเขาค่อนข้างจะอ่อนครับตอนนี้ แต่ถ้าจะเอามา gank อย่างเดียวก็ได้อยู่ครับจาว่านโฟนะครับ แล้วก็วูคอง jungle tier B นะแล้วก็ mid lane นะครับยาซูโอฟิตยาซูโอเนี่ยก็เล่นได้นะครับ ถ้ามีตัวชงเยอะๆก็ยังเหมาะอยู่นะครับ ยังเก่งอยู่ ส่วนฟิตเนี่ยก็ต้องดูบางสถานการณ์ที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่มี skill หนีตัวนี้จะโหดมาก AD นะครับเวน MF Ash ธรรมดาธรรมดานะครับ <laughs> Support ลีโอนาอลิสตาอุ้ยทำไมอลิสตาตกมาไกลจัง ผมจะบอกให้ครับว่าตอนนี้นะครับ มันเป็น meta แห่ง fighter มัน fight ค่อนข้างจะนัวนะครับ และอลิสตาตอนนี้มันไม่ได้โหดขนาดนั้น มันไม่ได้ถึกแบบบ้าพลังแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็เลยให้มาอยู่ Tier B แล้วกัน แล้วเรามาดู Tier A กันบ้าง ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นแชมเปี้ยนที่เล่นได้ดีและมีประโยชน์กับทีมด้วย แต่ด้วยตัวตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่เก่งและโดดเด่นเท่า Tier S นะครับ หรือว่าบางตัวอาจจะเก่งเท่า Tier S แต่ติดเงื่อนไขคือเล่นยากไปหน่อย แต่ที่สำคัญในแชมเปี้ยน Tier A เนี่ยไม่ถึงขนาดที่ต้องแย่งกัน first pick นะครับ top lane ฟิโอรานะครับอาคาลิอาคาลิตัวนี้โดน nerf ความถึกไปทำให้ตัวของเขาเนี่ยตายง่ายมากครับ แต่ถ้าจะเอา damage จากตัวเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมยังล้วง carry ตายเหมือนเดิม แต่ว่าแค่บางขึ้นเท่านั้นเอง <laughs> ตัวต่อมากรากัสนะครับ ตัวนี้แชมเปี้ยนที่ประโยชน์เยอะที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าสามารถทั้งแทงได้ ชงได้ อะไรก็แล้วแต่คือสามารถ make เกมได้โหดมาก แต่ไม่สามารถ carry เกมได้ครับ ต้องหวังพึ่งทีมพอสมควร เพราะว่าตัวของเขา damage ปิดไม่ค่อยมี แล้วก็มีซิงค์นะครับ รีเน็กตัน patch นี้ถูก buff มาเยอะมากนะครับ เป็นตัวที่สวนโหดและเป็นตัวล้วงที่ดี แต่ด้วยตัวตัวเดียวเนี่ยไม่สามารถ carry เกมได้ครับ ตัวของเขามีการ buff หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือว่าด้วย item นะฮะ Black Cleaver ถูก buff มาทำให้ตัวของเขาค่อนข้างจะมาอยู่ไอริเลียนะครับ damage ล้นนะครับ แต่ว่าอาศัยความชำนาญในการเล่นอย่างมาก ถ้าพลาดเนี่ยก็เข้าไปตายฟรี <laughs> ตัวนี้ต้องศึกษาดีๆครับไอริเลีย มาดูกันที่ jungle กันบ้างครับลีซินรีเวนโอลาฟวายคาซิกรีเวน jungle นะครับ เป็นตัวที่เข้าออกค่อนข้างจะง่าย แล้วก็สามารถปิด carry แบบง่ายๆเลยนะ ด้วยการเปิด ulti เข้าไปล้วง carry ฟัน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 แล้วก็ ulti ปิด damage ด้วยตัวคนเดียวได้เลยครับ mid lane ครับอาริ TF โอเรนากากัสไอริเลียไอริเลียนี่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าอาศัยความชำนาญในการเล่นมากๆ แล้วด้วยการยืน mid lane เนี่ยค่อนข้างจะโดนแบบบูลลี่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะมาจาก sup มาจาก jungle ก็ต้องหลบดีๆ หรือว่าสวนดีๆครับ AD ครับวารัส วารัสตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะครับ ถ้าเล่นเป็นสาย poke นะ สายยิงนี่ผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเล่นยิงเนี่ยตัวอื่นค่อนข้างจะเก่งกว่า แต่ถ้าเป็นสาย poke เนี่ยมันค่อนข้างจะทำเกมได้พอสมควรเลยนะ แต่ว่าทีมต้องตายน้อยๆหน่อย แล้วก็เดรเวนครับตัวนี้ก็ ค่อนข้างจะเก่งเลย แต่ว่าเล่นยากนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลย support ครับ นามิเซราฟีนโซรากะโซนาลูลูผมให้ sup เลี้ยงทั้งหมดในตอนนี้นะครับอยู่ Tier A เลย เพราะว่าตอนนี้นะครับพวก fighter เนี่ยมันค่อนข้างจะโหด แล้วไอ้พวก sup เลี้ยงพวกนี้มันสามารถกันตัวที่โดนล้วงได้นะครับ แล้วก็สามารถสวนได้ด้วย ผมเลยให้อยู่ Tier A เลย สุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Tier S กันบ้างนะครับ Tier S ที่ทุกคนรอคอยก็จะเป็นแชมเปี้ยนที่ OP หรือว่าเก่งมากๆด้วยตัวของมันเอง และยังได้รับอิทธิพลจากการอัปเดต patch ทำให้โดดเด่นมากๆในการ pick ยิ่งมีแชมเปี้ยนพวกนี้เยอะๆนะครับ ในทีมแทบจะการันตีชนะได้เลย top lane นะครับคามิล ดาเรียสไรเวนกาเรนไรเวนตอนนี้ top lane นี้โหดมากเลยครับ คือสามารถ solo queue แล้วก็ปิด damage ด้วยตัวของเขาเองได้ แล้วก็เวลาที่ jungle มา gank อะไรอย่างเงี้ยก็ชงให้ได้ด้วย หรือว่า jungle อีกฝ่ายมา gank ก็หนีได้ด้วยนะครับ ตัวของเขาค่อนข้างจะ OP พอสมควร jungle ครับเรนก้าเรนก้านะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นตัว top tier เลย เพราะว่า damage ของเขาค่อนข้างจะเยอะ ฟาร์มเร็ว ไล่ฆ่า carry ได้ แล้วก็ไล่ฆ่าพวก fighter ได้แบบง่ายๆเลยครับ damage ของเขาเยอะจริงๆ แล้วก็คามิลครับ mid lane นะครับไดอาน่ากาลิโอคาตาริน่าคาตาริน่าเนี่ย จริงๆ แล้วไม่ชอบ fighter ใช่ไหมล่ะครับ แต่เวลาที่ fighter อยู่ในเกมเยอะๆนะครับ คาตาริน่าได้ฆ่าตัวหนึ่ง reset kill เนี่ยโอ้โหมันระเบิดเลยครับ คาตาโหดมากครับ patch นี้ แล้วก็ซิกครับ AD ครับไคซาทริสตาน่าซายาคอกิเอสเรียลแต่ละตัวนี้ผมให้มาอยู่ Tier S เพราะว่าใน patch เนี้ย fighter มันโหดใช่ไหมล่ะครับ ถ้า AD ไม่มี skill หนีเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะเล่นยากเลย ผมเลยให้พวกที่มี skill หนีเนี่ยอยู่ Tier S เลยครับ support ครับบรอมแจนน่าลาคาน ใน 3 ตัวนี้นะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยผมให้เป็น Tier S เพราะว่าสามารถกัน carry ได้นะฮะ อย่างเช่นบอมอะไรอย่างเงี้ยก็ ก่อกวน fighter ได้ดีพอสมควรเลย พอเข้ามาก็ตายเอง แล้วก็เจนน่านะครับที่ไม่ได้อยู่ Tier A เหมือนเพื่อนๆนะครับ ก็คือเจนน่าเนี่ยเป็นตัวที่เดินเกมค่อนข้างจะไวนะครับ เวลาที่มี fighter บวกอะไรกันอย่างเงี้ยเจนน่าสามารถไปแจมได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง skill 2ของเขานะครับ หรือว่า skill 3ใส่เพื่อนเราทำให้ fight นั้นนะมีโอกาสชนะง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็ราคันครับ เหตุผลเนี่ยผมให้คล้ายๆกับเจนน่าเลยนะ แต่ว่าราคันเนี่ยค่อนข้างจะ ต้องเลือกบางเกมนะ ถ้าเกมนั้นมีเวทเยอะผมว่าราคันคุ้ม แล้วก็มีตัวบางๆเยอะเลือกราคันมาคุ้มมากนะครับ สรุปเมตาปัจจุบันเป็นยังไงผมขออธิบายให้ฟังแบบสั้นๆนะครับ เมตานี้เป็นเมตาแห่ง fighter ในตอนนี้เนี่ยแชมเปี้ยนตัวที่ไม่มี mobility หรือว่า skill หนีแทบจะเล่นไม่ได้เลยใน patch นี้ เพราะมีแต่คนโถมฆ่าคุณครับ ถ้าคุณไม่มี skill หนี ส่วนตัวสวนหรือว่าตัวที่มี mobility เนี่ยจะได้เปรียบมากๆในเมตานี้ เพราะว่า fighter จะไม่ค่อยชอบเลย หรือใครไม่ถนัด fighter ก็มี 2 ทางครับ คือเข้าร่วมหรือว่าต่อต้าน ถ้าต่อต้านเนี่ยแนะนำตัวสวนโหดๆก็สามารถปราบ fighter ได้อยู่นะฮะ จริงๆ แล้วรายละเอียดก็ยังมีอีกมากมายนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บ Official เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะยกมาที่สำคัญสำคัญนะฮะ และแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต patch ครั้งใหม่ยิ่งใหญ่อย่าบอกใคร ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม